ครับก็สวัสดีซีเสี่ยแม็กหนังติ๊กยิงปลาทุกท่านนะครับ ก็วันนี้ก็รอก arrow นะครับเอารอก arrow ออกมานะครับ สายรอกแบบเข็มขัดนะครับ ก็ใส่สาย พี อี ห้าถักแปดนะครับตัวนี้ ก็ง่ามอัคคีตัวเดิมนะครับหลายยางก็ยังเป็นยางเส้นเดิมนะครับนี่ครับ ก็จะออกวันนี้ออกมาสายนะครับ จะมาเลาะดู มีตัวไหมเพราะว่าเช้าเช้าไม่เห็นตัว สายน่าจะมีตัว วัดวัดดวงกันครับ อือฮึเห็นเห็นลางๆครับเห็นลางๆ ตัวไม่ใหญ่ เคลียร์สายออกก่อนครับ โอ้โห ยิงแบบสบายๆครับลื่นปื๊ด รอกตัวนี้ไม่ได้ใช้นานนะครับนี่ ส่วนมากจะใช้แต่ sniper นะครับ นี่ประมาณไซส์สามนิ้วนะครับประมาณสามนิ้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รอยลึกเลย เรียบร้อย แต้มแรกครับ ครับมันก็จะมีประมาณไซส์นี้ครับ แต่ว่าเล็กกว่านี้เยอะครับ ครับ ตัวแรกครับง่ามอัคคีรอก arrow นะครับวันนี้ ก็เป็นการ์ดป้องกันมือตัวนี้นะครับผมสั่งมาสองล็อตแล้ว รอ รอยรอยร่องข้างนอก โอ้ไม่ไม่มีตัวใหญ่เลยครับ ไปแล้วครับ ตัวเล็กครับ เนี่ยไซส์เนี้ยครับ <laughs> เดี๋ยวเดียวครับเดี๋ยวเดียว แทบจะมองไม่เห็นเลยครับ เอาครับโดนครับ หมานครับ อ่ามา โอ้ได้อยู่ สายเบอร์ห้าไม่ต้องห่วงครับ <laughs> ลากอย่างเดียวครับโอ้โหตัวสวยครับ ถ้าตัวนี้ถ้าตัวเท่านี้นะครับโอเคเลย ถ้าตัวขนาดนี้โอเคครับรอก arrow นะครับง่ามอัคคีนะครับวันนี้หมานนะครับอันนี้ก็พันท้ายลูกดอกนะครับนี่ พันท้ายลูกดอกแล้วก็จับกันลื่นนะครับลูกดอกตัด ตัดเงี้ยงออกสักเหลือสักครึ่งหนึ่งนะครับ กันหลุด จะขอถ่ายรูปก่อนนานๆได้ นานได้ออกหมาย อ่าเดี๋ยวหาจุดซุ่มเอาครับ ตัวตัวใหญ่ๆ ตัวนี้ขาวครับแต่ว่าตัวเล็ก ขาวครับแต่ว่าตัวเล็กแต่เป้ามันชัดเจนไง นี่ครับเป้ามันชัดเจนครับมันก็เลยเรียบร้อย